สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนในเนื้อหาของสัปดาห์ที่ สิบสาม นะครับผมก็ยังอยู่ในเรื่องเราจะขึ้นหน่วยใหม่แล้วเป็นเรื่องของการปรับแต่งการทำงานเทคโนโลยีบรรจุคอนเทนเนอร์นะครับตรงนี้ ก็ก็คือหัวข้อสำหรับวันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของการปฏิสัมพันธ์ระหว่างคอนเทนเนอร์นะครับที่ผ่านมาเนี่ยเราเรียนเรื่องการจัดการคอนเทนเนอร์และ Image มาเบื้องต้นแล้วใช่ไหมครับตรงนี้แต่ว่าคอนเทนเนอร์ที่เราพูดถึงที่เราลองเล่นลองอะไรอยู่เนี่ยมันเป็นคอนเทนเนอร์เดี่ยวๆนะครับแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าพูดถึง ในสถานภาพแวดล้อมจริงนะครับตรงนี้สภาพแวดล้อมจริงเนี่ยสมมุติว่าถ้าเรามีเว็บอย่างเงี้ยเอาง่ายๆเลยเว็บเนี่ยมันก็ควรจะต้องมีอย่างน้อยๆเลยก็ต้องมี database ใช่ไหมครับเราอาจจะบางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยเราสร้างคอนเทนเนอร์หนึ่งคอนเทนเนอร์ที่ใส่ทั้งเว็บและ database ลงไปจะดีไหมอาจารย์บอกเลยว่ามันเป็นสิ่งที่คนปกติเขาไม่ค่อยทำกันเนื่องจากว่าถ้าเราใส่เข้าไปงั้นปุ๊บเนี่ยเราจะขาดความเราจะขาดประโยชน์ของการที่มันเป็นประโยชน์ของของการใช้ระบบ Docker นะครับเพราะว่า ถ้าเราใส่เว็บกับ Database ลงไปเนี่ยถ้าเราอัปเดตเว็บแปลว่า Database ก็ต้องล่มตอนนั้นด้วยถูกไหมครับเราก็ถ้าเกิดเราเพราะเวลาเราอัปเดตเนี่ยแปลว่าเราต้อง stop container เราก็ start ใหม่แปลว่า Database มันก็ต้อง stop เราก็ start ใหม่ด้วยนะครับแล้วเกิดถ้าเราต้องการจะอัปเดต Database ก็แปลว่าเว็บก็ต้อง stop แล้วก็ start ใหม่เช่นกันนะครับตรงนี้คราวนี้ถ้าเว็บกับ Database เนี่ยเรามองภาพว่าโอเคมัน stop start แค่ไม่กี่วินาทีมันก็โอเคแต่ถ้าสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเรามี service อื่นๆนะครับอย่างสมมติตัวอย่างเช่นอย่างอาจารย์ทำระบบบล็อกเชนนะครับก็คือมันก็มีตัวระบบบล็อกเชนซึ่งการ stop start ของมันเนี่ยใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีอย่างเงี้ยครับแปลว่าถ้าอาจารย์ stop แล้วก็ start มันใหม่เนี่ยสิบ นาทีแปลว่าทุกครั้งถ้าเกิดอาจารย์แก้เว็บเนี่ยอาจารย์ต้อง stop start ตัวบล็อกเชนด้วยเนี่ยก็คงแย่แสดงว่าฉะนั้นในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราจะแยกเว็บไว้ตัวคอนเทนเนอร์ตัวหนึ่งนะครับที่มาจาก Image ของตัวเว็บโดยอย่างเดียวเราก็ให้มันมาคุยกันกับ Database ที่มาจาก Image ของ Database อย่างเดียวแล้วก็ให้คุยกับตัวบล็อกเชนคอนเทนเนอร์ที่ซึ่งจะสร้างมาจาก Image ของบล็อกเชนอย่างเดียวพอเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยหากเราต้องการแก้ไขเว็บไซต์เราก็เพียงแค่ restart ตัว ตัวคอนเทนเนอร์ของของเว็บไซต์หรือว่าสร้างคอนเทนเนอร์ใหม่ที่มาจากเว็บไซต์ Image ตัวเวอร์ชันใหม่ถูกไหมครับอะไรประมาณนั้นนะครับตรงนี้คราวนี้เวลาอย่างที่บอกไปว่าคอนเทนเนอร์เนี่ย ใน Docker เนี่ยมันไม่ได้จำลองฮาร์ดแวร์ใหม่ฉะนั้นแล้วมันก็ได้เพียงแค่ว่าสร้างสร้างเครือข่ายเสมือนที่อยู่ในเครื่องครับวิ่งวิ่งอยู่ในเครื่องเฉยๆไม่ได้มีฮาร์ดแวร์จริงๆคราวนี้การเชื่อมต่อเนี่ยมันจะต้องอาศัยการ์ดแลนหรือคอน interface อ่า interface ที่อยู่กับในระบบปฏิบัติการนั้นจริงๆมันจะไม่สามารถแบบว่า duplicate เป็นหลาย ไอ พี address หลายๆวงอะไรได้นะครับฉะนั้นมันก็ต้องใช้ตัวนั้นตัวเดียวมันเหมือนกับว่าตอนนี้ Docker เนี่ยมันมีเป็นวงเป็น เน็ต อยู่ข้างในใช่ไหมครับเราจะเชื่อมต่อเนี่ยเราก็ต้องจอง port จองอะไรจากตัว interface ข้างนอกออกไปเดี๋ยวเรามาดูกันในบทเรียนนี้นะครับ คราวนี้ก่อนจะพูดถึงตัวเครือข่ายเสมือนของตัว Docker เนี่ยจริงแล้วมันจะเครือข่ายเสมือนของ Docker เนี่ยมันมันถูกจัดการด้วยด้วยกฎของ Firewall นั่นเองหมายความว่าเวลาเราสร้างเราลบอะไรปุ๊บเนี่ยแปลว่า Docker มันก็ไปสร้างกฎของ Firewall เข้ามาเฉยๆ มันไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงหรือการจำลองอะไรทั้งนั้นนะครับ ตรงนี้ คราวนี้ driver ที่ใช้ในตัว Docker เนี่ยมันก็คือเป็นตัวขับเคลื่อนการทำงานเนี่ยมันมีด้วยกัน ห้า แบบ แบบแรกคือแบบ bridge นะครับเป็นเป็น driver เริ่มต้น ถ้าเราไม่ระบุอะไรก็จะสร้างเป็นแบบนี้ ก็เป็นก็จะเป็นตัว driver ที่จะสามารถทำให้ Docker เนี่ยอ่า connect กับอินเทอร์เน็ตได้แล้วก็เชื่อมต่อกับโลกภายนอกได้นั่นเอง ถัดมาเลยก็คือเป็น host นะครับ host ในตรงนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนกับเป็น host only คือคอนเทนเนอร์จะคุยได้กับตัว Docker host นั่นเองนะครับ แค่นั้นจะคุยกับเครื่องข้างนอกไม่ได้นะครับ ตรงนี้นะตรงนี้อ่าถัดมาคือ overlay overlay เนี่ยก็คืออ่าเป็นเป็นรูปแบบของ driver ประเภทหนึ่งที่ใช้กับเฉพาะกับ Docker Swarm เท่านั้นนะฮะตรงนี้พอดีว่า Docker Swarm เนี่ยไม่ได้อยู่ในรายละเอียดของของรายวิชานี้นะครับ แต่ว่าอาจารย์ให้พูดให้ฟังคร่าวๆว่า Docker Swarm ก็คือการเอาคอมพิวเตอร์หลาย ๆ เครื่องที่ติดตั้ง Docker อะ Docker หลาย ๆ เครื่องนะเอามารวมกันเสมือนหนึ่งว่าเป็นเครื่องเครื่องเดียวกัน คือมันรวม ซี พี ยู รวม RAM รวม Hard Disk เข้าด้วยกันเอาไว้อย่างเงี้ยครับ ฉะนั้นพอเวลาสมมุติว่าเรามีเครื่อง หนึ่งเก้าสองจุดหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง จุดหนึ่งจุดสอง จุดหนึ่งจุดสามเนี่ยมี สาม เครื่อง ถ้าทั้ง สาม เครื่องจอยเป็นอยู่ใน swarm เดียวกันเนี่ย แปลว่าถ้าเกิดอาจารย์มีคอนเทนเนอร์หนึ่งที่เข้าจากจุดหนึ่งหรือเข้าจาก หนึ่งเก้าสองจุดหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งเก้าสองจุดหกแปดจุดหนึ่งจุดสอง หรือว่า หนึ่งเก้าสองจุดหกแปดจุดหนึ่งจุดสาม เนี่ย มันจะชี้มาที่คอนเทนเนอร์ตัวเนี้ยเสมือนหนึ่งว่าไอ้สาม ไอ พี address เนี่ยคือเครื่องเครื่องเดียว นั่นคือ overlay นะครับ จะเกิดขึ้นเฉพาะการสร้าง Docker Swarm เท่านั้น ถัดมาคือ Mac วี แลน ก็ไม่ค่อยป๊อปเท่าไหร่ ก็เป็นการเป็นการเหมือนกับว่าจำลองว่าตัวเองคือการ์ดแลนจริงๆนะครับ เหมือนกับไปดึงเอาการ์ดแลนของเครื่อง host ของ Docker host มาใช้กับคอนเทนเนอร์นั้น มันมักจะใช้ในกรณีที่ที่แอปพลิเคชันน่ะมีความจำเพาะจริงๆนะครับ ตรงนี้อย่างเช่นว่าติด license ของตัวซอฟต์แวร์ที่ต้องใช้ MAC address ตัวนั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ หรือว่าหรือว่าต้องการแบบว่าจองตัวการ์ดแลนทั้งใบเลยครับ ซึ่งปกติพวกนี้นะการ์ดแลนก็ต้องเปิดโหมด promiscuous mode นะครับ ก็เป็นโหมดที่บอกว่าเวลามี packet ส่งมาที่การ์ดแลนใน host ก็ต้องส่งไปที่ interface ของตัว Docker Docker Container ตัวนั้นด้วยนะครับ ตรงนี้ ซึ่งปกติอันนี้เราจะไม่ค่อยได้ใช้กันเท่าไหร่ ห้า ก็คือ none ก็คือไม่มี driver นั่นเอง คือเราตั้งค่าอะไรไว้แต่เราใส่ driver ว่าเป็น none เอาไว้ คือเราจะ switch driver เป็นตัวอื่นๆในอนาคตได้อะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าปกติแล้วอาจารย์คิดว่า none เนี่ยก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะ เพราะว่าก็สู้ไม่ใส่ดีกว่า <laughs> ใช่ไหมครับ อะไรอย่างนั้น อืมคราวนี้ คราวนี้ปกติแล้วจะบอกเลยว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราจะใช้ driver ที่เป็น bridge นะครับ เพราะถึง bridge เนี่ยมันแลมันจะไม่เหมือน bridge ใน VMware นะ bridge ใน VMware เนี่ยเราจะไปจับการ์ดแลนตรงๆเลยถูกไหมครับ เราก็จะสร้าง bridge ขึ้นมาตรงๆเลย แต่ว่า bridge ในคอนเทนเนอร์เราก็ยังคงได้ ไอ พี address ที่มันอยู่ในวงของ NAT อยู่ดีนะครับ ตรงนั้นนั้นมันก็จะต่างกับตัวพวก VMware หรือ Hyper-V นะครับตรงนี้ คราวนี้เรามาดูกันว่าถ้าเราจะสร้างเครือข่ายเสมือนเราจะสร้างไงใช่ไหมครับ ถ้าเราดูถ้าเกิดเราใช้คำสั่งตรวจสอบ docker network ls เนี่ยครับ เราจะพบว่าตัว Docker เองเขาก็จะมี driver มาให้นะครับ ตรงนี้ของของตัว เครือข่ายใช่ไหมเขาก็จะมีตัว bridge ตัว host แล้วก็ none มาให้อยู่ สาม ตัวนะครับ ตรงนี้เป็น driver ที่เป็น default ทุกคอนเทนเนอร์ที่สร้างตอนแรก ๆ ที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับ จะอยู่ใน network ที่ชื่อว่า bridge ทั้งหมดเลยนะครับ จะอยู่ใน เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ระบุอะไรเลยจะอยู่ มันจะมาตกที่ bridge หมดเลย แต่ยังบอกเลยว่า คือพอมันตกอยู่ใน bridge หมดเลยปุ๊บเนี่ย การ control การ control เครือข่ายเนี่ย การสร้าง access control อะไรพวกนี้มันจะยุ่งยากนะครับ ตรงนี้เพราะว่าทุกคอนเทนเนอร์มันจะคุยกันได้หมดเลย เราก็จะมีปัญหานะครับ เรื่องของความมั่นคงเรื่องอะไรพวกนี้ ฉะนั้นทางที่ดีเนี่ย เราควรสร้างเครือข่ายที่เป็นแบบ bridge เพิ่มเข้ามาดีกว่านะครับ ตรงนี้ คราวนี้คำสั่งที่ใช้ในการสร้างคือ docker network create นะครับ แล้วก็ dash dash driver ที่เป็น bridge แล้วก็ตั้งชื่อด้วยชื่อเครือข่ายอะไร ถ้าเราไม่ใส่ driver bridge ก็ได้ ก็ใส่เป็น create ธรรมดาอย่างนี้ อย่างเช่น alpine net อย่างนี้ใช่ไหมตัวนี้ก็เป็น docker network create เป็น alpine net นะครับ ตรงนี้ คราวนี้ในบทเรียนนี้เนี่ยอาจารย์จะใช้ตัวอ่า Linux ที่เป็น Linux Alpine นะครับ เพราะว่ามันเป็น Linux ที่มีขนาดเล็กที่สุดนะครับ พอที่เราแบบว่าแบบ image มันเล็กๆอ่ะ พอที่จะ pull แล้วก็จะลองมา run เล่นๆดูได้นะครับ ตรงนี้อาจารย์ก็ใช้เป็น docker image นะครับ pull แล้วก็ Alpine นี้มา เราก็จะใช้ตัว image ของ Alpine มา set up ตัว network ให้เห็นว่ามันทำยังไงได้นะ เพราะว่าขนาดมันเล็กมากเลยนะครับ นิดเดียวเองใช่ไหมถ้าเราอาจารย์ดูนะครับ ตรงนี้ ตัว Alpine ยังดูครับ ขนาด Apache อย่างเดียวนะยัง ร้อยหกสิบหก เมก Alpine แค่ ห้า เมกะไบต์เองครับ นิดเดียวนะครับ ก็ทำให้เราสามารถที่จะเราจำลองเครือข่ายได้เพราะเราไม่ได้ยุ่งอะไรเกี่ยวกับเกี่ยวกับ Linux เลยนะครับ ตรงนี้ คราวนี้เวลาเราสร้างตัว Alpine Net นะครับ ถ้าอาจารย์จะให้ดูว่ามันมีคำจริงๆมันมีเพราะไปมันมีการวิธีการคำสั่งก็คือการตรวจสอบสถานะของเครือข่าย สมมติว่าอาจารย์ตรวจสอบตัวนี้นะครับ ตัว Network Inspect ตัว Bridge ก่อนนะครับ ตรงนี้ ตัวเก่านะ ตัว Bridge ตัวนี้นะ เราจะพบว่าอ่ามันจะมีเนี่ยครับ Selene Matsumoto ที่เรา run ไว้อยู่ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมครับ ตรงนี้อยู่มันก็จะได้ ไอ พี เป็น หนึ่งเจ็ดสองจุดหนึ่งเจ็ดจุดศูนย์จุดสอง นะตรงนี้ แล้วก็ตัว config เนี่ยเราจะบอกเราจะรู้ว่าเครือข่าย subnet ของมันก็คือ หนึ่งเจ็ดสองจุดหนึ่งเจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์ทับสิบหก ก็แปลว่ามันก็ได้เครื่องเยอะพอสมควร ส่วน Docker Host เครื่องนี้เนี่ยจะมี ไอ พี เป็น หนึ่งเจ็ดสองจุดหนึ่งเจ็ดจุดศูนย์จุดหนึ่ง ครับนะครับ ตรงนี้เราสามารถเช็คตรงนี้ได้ครับ ไอ พี เอ ดี ดี อาร์ นะครับเขาก็จะสร้างการ์ดแลนของเขาขึ้นมาเหมือนกันก็คือเป็นอันนี้ Docker ศูนย์นี่ครับ ก็จะได้เป็น หนึ่งเจ็ดสองจุดหนึ่งเจ็ดจุดศูนย์จุดหนึ่ง เหมือนกัน คราวนี้พอเราสร้างตัวตัว network ใหม่ที่ชื่อว่า AlpineNet ใช่ไหมครับ เป็น bridge เหมือนกันปุ๊บเนี่ย คราวนี้เนี่ย มันจะสร้าง Docker Network Inspect นะครับ ตัว AlpineNet มันจะสร้างเป็น network เครือข่ายที่เป็น หนึ่งเจ็ดสองจุดหนึ่งแปดจุดศูนย์จุดศูนย์ทับสิบหก ถ้าเราสร้างไปเรื่อยๆใช่ไหมมันก็จะเป็น หนึ่งเจ็ดสองจุดหนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ดสองจุดสองศูนย์ หนึ่งเจ็ดสองจุดสองหนึ่ง ไปเรื่อย ฉะนั้น เวลาอาจารย์พูดว่าเครือข่ายที่เป็น Alpine Net ในเครื่องเครื่องของอาจารย์กับเครื่องของนักศึกษาแล้วว่าเครื่องใน production จริงๆแล้วเนี่ยเขาอาจจะมี ไอ พี address หรือว่า subnet ตรงเนี้ยไม่เหมือนกันเลยก็ได้ เพราะว่ามันอยู่ที่ลำดับการสร้างก่อนหลัง สมมุติว่าอาจารย์สร้าง Alpine Net หนึ่ง Alpine Net สอง Alpine Net สามใช่ไหมมันก็จะเรียงไปเลย หนึ่งเจ็ดสองจุดหนึ่งแปด หนึ่งเจ็ดสองจุดหนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ดสองจุดสองศูนย์ สมมุติว่าบางคนเขาสร้าง Alpine Alpine Net สาม Alpine Net สอง Alpine Net หนึ่ง คือสลับออเดอร์กัน เขาก็จะกลายเป็น ไอ พี ที่เรียงเหมือนกัน แต่ว่ามันก็จะสลับออเดอร์สลับลำดับกันนั่นเองนะครับ ตรงนี้ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็ได้ ไอ พี ที่ค่อนข้างที่จะไม่เสถียร ฉะนั้นเวลาคุยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ปกติแล้วอาจารย์ก็จะเซตอย่างนี้แหละ เป็น ไอ พี ที่ไม่เสถียร แต่ว่าเวลาเราคุยเราก็จะคุยกันด้วย host name เดี๋ยวเราจะลองมาเช็คกันในในส่วนถัดไปว่า เอ้ย มันจะคุยกันได้ยังไง โดยที่ขณะที่ ไอ พี มันไม่นิ่งอย่างนี้ แต่มันก็มีวิธีการอื่นๆ หลาย ๆ แบบที่เราสามารถที่จะเซต ไอ พี ให้มันนิ่งได้ เช่น เรากำหนด subnet ลงไป คราวนี้พารามิเตอร์ในการสร้าง subnet เนี่ย มันมี สาม ตัว มันมี subnet ไอ พี range แล้วก็ gateway นะครับ ตรงนี้ สาม ตัว ตัว subnet ก็คือบอกเครือข่ายที่จะเป็นไปได้ของ ไอ พี address นี้ก็คือเป็น หนึ่ง เก้า อันนี้อาจารย์ก็ตั้งเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งศูนย์ นะครับจุดศูนย์ทับสองสี่เนาะตรงนี้ คราวนี้จุดหนึ่งร้อย ในตัวอย่างเนี่ย มันเป็นเพราะว่าเครื่องอาจารย์เนี่ยมี ไอ พี address ของ VMware นะครับ เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งแปดจุดหนึ่งห้าสี่ แต่ถ้าเกิดว่าใครกำลังใช้ Hyper-V อยู่เนี่ยพวกคุณจะได้ ไอ พี ของเครื่องไอ้เครื่องที่รัน PuTTY นี้อยู่เป็น หนึ่งจุดสอง จุดอะไรแปลกๆ ใช่ไหมครับ จุดสองหนึ่งเจ็ดจุดหนึ่งเจ็ดอะไรอย่างเงี้ย แต่ละคนจะได้ไม่เหมือนกัน ฉะนั้นไม่ต้องห่วง มันไม่ชนแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดใครใช้ VMware เนี่ย ต้องดูด้วยว่าถ้าคุณใช้เป็นจุดหนึ่งร้อยมันชนกันหรือเปล่า ถ้าเขา gen มา ถ้าเขา gen มาแล้วมันชนกันเนี่ย ก็เดี๋ยวอันนี้ก็ต้องมีวิธีการที่เราจะต้องจัดการต่างหาก หรือว่าจะลองเปลี่ยนตัวเลขเป็นเลขอื่นดูก็ได้นะครับตรงนี้ อันนี้คือ subnet คือจะช่วงของ ไอ พี ที่เป็นไปได้ทั้งหมดในเครือข่าย ถัดมาใน ไอ พี range ไอ พี range จะบอกว่าช่วง ไอ พี ที่ที่ดีที่ตัว Docker เขาจะมี ดี เอช ซี พี server ให้แล้วคอยแจก ไอ พี ให้กับตัวคอนเทนเนอร์ แต่ว่าถ้าอันนี้อาจารย์บอกว่ามีอยู่ สองร้อยห้าสิบสี่ เครื่องเนาะ มีหัวมีท้าย ฉะนั้นตัดหัวตัดท้ายออกไป ฉะนั้นตัว ไอ พี range เนี่ยอาจารย์จะแจกทุก ไอ พี address เลยก็ว่าได้นะตรงนี้ เราก็ gateway ก็คือ หนึ่งเก้าสองจุดหกแปดจุดหนึ่งศูนย์จุดหนึ่ง ก็แสดงว่าเครื่องตัว Docker host ตัวนี้ครับ มันก็จะเป็น ไอ พี เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งศูนย์จุดหนึ่ง แทนอย่างนี้นะครับ ก็คราวนี้ถ้าพูดถึงตัวไอตัวเน็ตตัวนี้เนี่ย อาจารย์คิดว่าหลาย ๆ คนก็เดินผ่านประตู format กันมาแล้วนะครับ ก็คงมาเช็ค ไอ พี address อะไรไม่เป็น อาจารย์คิดว่าเราลองไปดูตรงนี้ครับ ซี ไอ ดี อาร์ calculator ลองไป search ในเน็ตดูก็ได้นะครับ เกิดว่าเวลาทำงานแล้วเกิดมันตื้อๆนะครับ แต่โอเค ถ้าสอบสัมภาษณ์เนี่ยเขาคงถามนะครับ แต่ว่าอาจารย์ให้ดูว่ามันมีเครื่องคิดเลขที่คิดสิ่งเหล่านี้ได้ เช่น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งศูนย์จุด หนึ่งครับทุก ไอ พี address เนี่ยถ้าเราใส่ subnet mask เราเป็นทับยี่สิบสี่ ใช่ไหมครับตรงนี้ หรือหรือ CIDR net mask ก็ได้ตรงนี้เราจะเห็นว่าเครือข่ายที่เป็นไปได้มันก็จะขึ้นมาเลยว่าเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดศูนย์จุดศูนย์ใช่ไหมจุดหนึ่งร้อยจุดศูนย์นะครับถึงสองห้าคราวนี้เวลาในเครือข่ายหนึ่งเครือข่ายเนี่ยเขาจะตัดหัวตัดท้าย ตัดหัวอันนี้คือ ไอ พี ของ Network ไอ ดี เขาเรียกว่า Network ไอ ดี นะครับตรงนี้ส่วนตอนหลังเนี่ยเขาเรียกว่า Broadcast นะครับใช่ไหมอันนี้สมมุติว่าจำได้แล้วการทำในวิชา Network เนาะอันนี้อาจารย์เข้าใจว่ามันผ่านมาหลายปีแล้วบางคนก็อาจจะลืมลืมเลือนมันไปบ้างนะครับตรงนี้ หรือบางคนอาจจะไม่เคยจำได้เลยก็ไม่เป็นไรเรารู้ก็ว่ามันมีโปรแกรมที่เช็คได้นะครับตรงนี้เว็บ ซี ไอ ดี อาร์ นะครับตรงนี้ คราวนี้ถ้าเรามาดูว่าถ้าเกิดอาจารย์จะสร้างใช่ไหมครับอาจารย์จะสร้างเนี่ยก็คือเป็น หนึ่งเก้าสองจุดแปดจุดหนึ่งร้อยจุดศูนย์ ก็คืออาจารย์ใส่ให้ว่ามัน allocate ได้เต็มหมดเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็น docker นะครับ network create driver นะครับ ตรงนี้เป็น bridge นะครับ subnet เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งร้อยจุดศูนย์ทับสองสี่ พิมพ์ต่อๆกันมาเลยนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ ไอ พี range ก็คือช่วงที่แจก ดี เอช ซี พี ได้เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหกแปดจุดหนึ่งร้อยจุดศูนย์ทับยี่สิบสี่ Gateway นะครับ ตรงนี้เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งร้อยจุดหนึ่ง Alpine Custom Net นะครับ ตรงนี้ ถ้าเกิดบางคนสอบถามสอบถามว่าอาจารย์ subnet มันเป็นอันนี้แล้วถ้าผมตั้ง ไอ พี range เป็นตัวอื่นล่ะ มัน error นะครับ มันสร้างไม่ได้นะครับ เขาก็มีการเช็คดูโปรแกรมก็ฉลาดอยู่นะครับ ตรงนี้ โอเค เราสร้างมาแล้วเนี่ย เราจะได้ว่าตัว Docker นะครับ ถ้าอาจารย์ลองดู Docker Network Inspect ดูนะครับ ตัว Alpine Custom Net ดูเนี่ย เราจะเห็นว่าเห็นไหมครับว่ามันก็จะเป็น ไอ พี address ที่จะเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหกแปดจุดหนึ่งร้อยจุดศูนย์ แล้ว แล้วก็จะมี range ที่จะแจกได้คือทั้งช่วงหมดเลยใน ดี เอช ซี พี แล้วก็มี gateway ก็เป็นก็คือ ไอ พี ของ host เนี่ยเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหกแปดจุดหนึ่งร้อยจุดหนึ่ง นะครับ ตรงนี้ ถ้าเรา ไอ พี addr ดูเนี่ย คุณจะพบว่าไอไอที่ หนึ่งเจ็ดสองจุดหนึ่งแปดจุดศูนย์จุดหนึ่ง ไอของ AlpineNet มันก็มีเห็นไหมเครื่องนี้เป็น interface ของเครื่องนี้ ส่วน interface ของเครื่องนี้ บี อาร์ อะไร เจ็ดหนึ่งหนึ่ง ดี แปด อะไรเนี่ย ก็คือ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งร้อยจุดหนึ่ง นะครับ มันก็ปรากฏให้นะครับตรงนี้ นี่นะครับ มันก็คือนี้ บี อาร์ สอง ดี เอ สอง สาม สาม ดี ใช่ไหม ก็คือนี่ครับ ดี สอง ดี เอ สอง สาม สาม ดี แปด หนึ่ง นี่ครับ ตัวนี้ Docker เป็นคนสร้างให้เห็นไหมครับ ส่วนตัวนี้คือ Alpine Custom Net ก็คือ บี อาร์ เจ็ดหนึ่งหนึ่ง ดี แปด ดี ซี เอ ก็คือ เจ็ดหนึ่งหนึ่ง ดี แปด ดี ซี เอ นะครับ ก็คืออันเดียวกันเลยนะครับ ตรงนี้อันเดียวกันเลย ก็คือเป็นตัวของที่ Docker สร้างให้ คราวนี้ถ้าเกิดว่าอาจารย์จะเห็นอาจารย์บางคนอาจจะบอกว่าอาจารย์แล้วถ้าผมกำหนดช่วง ไอ พี address ที่มันไม่เต็ม subnet ล่ะจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ กรณีอย่างเคสอย่างนี้นะครับ อาจารย์จะสร้างอีกคลาสหนึ่งขึ้นมาก็คือเป็น AlpineNet สอง นะครับ ตรงนี้ก็คือเราจะใช้เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหกแปดจุดหนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็จากร้อยเป็นร้อยหนึ่งเนาะตรงนี้ให้ดูนะครับ คราวนี้ว่าคุณจะเห็นว่าไอ้ถ้าเกิด หนึ่งร้อยหนึ่งจุดศูนย์ทับสองสี่ เนี่ย ถ้าอาจารย์เอาไปใส่ในเบราว์เซอร์นะครับ ตรงนี้ อ่ะใส่ไปสักเลขหนึ่งใช่ไหมครับ ทับยี่สิบสี่เนี่ยถ้าร้อยหนึ่งทับก็คือ มันก็จะได้เป็นเต็มช่วงเต็มช่วง band ของมันจะมีแค่เลขสุดท้ายคือศูนย์ สอง สอง ห้า ห้าใช่ไหมครับแต่ถ้าอาจารย์ใส่เป็นสองศูนย์แปดทับยี่สิบแปดแทนละครับ ก็คือตรงนี้นะครับนี่ไงสองศูนย์แปดทับยี่สิบแปดก็คือ ไอ พี range นะครับก็แปลว่าก็แปลว่า ตัว ไอ พี range ที่มันจะแจก ไอ พี address ก็คือ หนึ่งเก้าสองจุดหกแปดจุดสองศูนย์แปด ถึง สองสามสาม แทน ก็ถามอาจารย์แล้วงี้จะตั้งไปทำไมล่ะและตั้งแต่ตั้งหนึ่งถึงสองร้อยเจ็ดกับสองร้อยยี่สิบสี่เป็นต้นไปล่ะ อันนั้นก็คือ ไอ พี address ไม่แจกอัตโนมัติแต่เราสามารถที่จะ fix ไอ พี address กำหนดเข้าไปเข้าไปเข้าไปในคอนเทนเนอร์นั้นได้ว่าเป็น ไอ พี address นี้ที่ไม่ไม่อยู่ในช่วงจัดสรรนะครับก็แปลว่ามันจะไม่โดนจัดสรรทับใช่ไหมเอออย่างเงี้ยมันจะไม่โดนจัดสรรทับคือบางทีเราอาจจะมี ไอ พี address อยู่สองช่วงในเครือข่ายของเราช่วงหนึ่งเนี่ยจัดสรรอัตโนมัติไม่เป็นไรอีกช่วงหนึ่งเนี่ยเราต้องการจะ fix เพราะว่าเราต้องการให้แอปคุยกันผ่าน ไอ พี address โดยเฉพาะอะไรเงี้ยเราก็จะ fix ไอ พี เป็น address เป็นอะไรเอาไว้ก็ได้ เหมือนกันครับก็ใช้วิธีการแบบนี้ก็ใช้ได้แต่ปกติก็อย่างที่บอกไปว่าเราจะใช้ dynamic ทั้งหมดเลยแต่ว่าอันนี้อาจารย์ให้ดูว่าเราสามารถที่จะทำสิ่งเหล่านี้ได้นะตรงนี้อาจารย์ก็จะลองสร้าง docker network create นะครับตรงนี้ driver bridge นะครับ subnet คราวนี้เป็นหนึ่ง subnet เป็นหนึ่งศูนย์หนึ่งเนาะ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งศูนย์หนึ่งจุดศูนย์ทับสองสี่ ไอ พี range คราวนี้เนี่ย เราเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งศูนย์หนึ่งจุดสองศูนย์แปดทับยี่สิบแปดก็คือให้เห็นช่วงมันสั้นขึ้นใช่ไหมครับจริงๆยี่สิบสี่ไปถึงยี่สิบแปดมันก็คือยี่สิบสี่ไปยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด สี่ครั้ง ก็คือ ไอ พี address มันก็จะหายไปมันจะหายทีละครึ่งไปสี่ครั้งเอาไว้ง่ายเวลาคิดนะครับอาจารย์เวลาคิดในหัวนะฉะนั้นอันนี้มีสองร้อยห้าสิบหกใช่ไหม หายไปสี่ครั้งก็จะเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบแปด หก สี่ สาม สอง สิบหกก็จะเหลือสิบหก ไอ พี ก็นี่ก็จะเหลือสิบหก ไอ พี เห็นไหมครับก็ประมาณนี้นะครับตรงนี้ อ่ะก็สองศูนย์แปดถึงสองสองสามก็สิบหกอันถูกไหมก็พอดีเลย นะครับประมาณนี้โอเคเราได้อันนี้เราไปต่อนะครับตรงนี้สองศูนย์แปดทับยี่สิบสี่ gateway ก็คือเป็นตัวเครื่องเครื่องนี้เองก็จะเลือกเอาสักอย่างเป็น ไอ พี อะไรสังเกตได้ว่า ไอ พี ที่เลือกมันก็เป็นคนละช่วงกับ ไอ พี range ใช่ไหมครับตรงนี้เป็น Alpine Custom Net สองนะครับตรงนี้ได้แล้วนะครับตรงนี้ Network แอล เอส ดูเราจะเห็นว่าจะมีตัว Alpine Net สองมาแล้วแล้วก็ถ้า ไอ พี addr ดูจะพบว่าเราก็จะได้ตัวหนึ่งศูนย์หนึ่งมาเห็นไหมครับทับยี่สิบสี่เหมือนกัน ก็คือเป็น interface ที่ได้จากที่ขึ้นมาในเครื่องเครื่องเราใช่ไหมตรงนี้คราวนี้ถัดไปเนี่ยเราก็จะลองมาอ่าลองมา inspect ตัวเครือข่ายดูใช่ไหมคราวนี้ เครือข่ายที่อาจารย์เห็นแล้วคืออาจารย์พิมพ์ inspect แล้วมันก็ยาวๆเข้ามาจริงๆแล้วถ้าเราดูผลลัพธ์นะครับดูนะ docker network inspect ตัว alpine net จริงๆแล้วที่เห็นอ่ะมันเป็นอะไรมันเป็นตัว JSON ที่ยาวๆลงมา จริงๆเราสามารถที่จะ inspect ตัวอื่นที่จะเห็นชัดเจนกว่าก็คือตัว bridge ที่มันมีอยู่แล้วครับ ตัว bridge เนี่ยมันก็จะสร้างตัว Selene Matsumoto มาให้ใช่ไหมครับตรงนี้อยู่ คราวนี้อาจารย์ก็มี shorthand ก็คือเป็นโค้ดสั้นๆนะครับ ที่เข้าใจง่าย คราวนี้ให้ให้เข้าใจง่ายว่าเราจะหาสิ่งที่เราต้องการจากไอ JSON ไงเพราะบางทีมันยาวแล้วมันจะตัวนี้คือมันไม่มีอะไรมันก็ดูสั้นๆนะ แต่ถ้าเกิดเวลามันเยอะๆเข้าเนี่ยมันจะดูลำบากนะครับตรงนี้เราจะหาลำบาก คราวนี้ไอตัว JSON ที่ใช้ตรงเนี้ยมันจะเป็น JSON ของภาษา Go เพราะ Docker เขียนด้วย Go นะครับ ตรงนี้ Go language เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าจะให้ง่ายนะอาจารย์จะมีโปรแกรมตัวหนึ่งที่ใช้เป็นแบบเป็นเครื่องมือช่วยเขาเรียกว่า JQ อาจารย์ก็จะติดตัว JQ ไปนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็น yum install jq jq ก็อันนี้อาจารย์ติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าใครยังไม่ติดก็ yum install jq ไป มันก็จะติดตั้งไปนะครับ ตรงนี้ พอเราติดตั้งปุ๊บเนี่ย เราสามารถที่จะเช็คคำสั่งจากพวกอย่างนี้ได้นะครับ ตรงนี้ก็คือ docker network inspect นะครับ ตรงนี้ alpine net ขีด ff ก็คือ format ก็คือเราจะเลือกบางส่วนของ JSON ข้างในเข้ามาก็คือเป็น ipam config นะครับ ตรงนี้ แล้วเราก็ pass มันด้วย pipe ผ่านไปที่ jq เราก็จะเห็นตัวอักษรที่เป็นสีสีก็จะดูง่ายขึ้นเนาะตรงนี้ ถ้าไม่ใส่ jq ได้ไหมได้ครับ ก็คือมันก็จะเห็นเป็นอย่างเงี้ย เป็นตัว text ยาวๆลงมา มันจะอ่านยากอ่ะ อ่านยากนะครับ ใส่เป็น jq เขาจัด format ให้เป็น pretty นะครับอันนี้ให้มันดูสวยงาม ก็จะเห็นเป็นว่าเออเป็นตัว subnet หรือ gateway อะไรที่เราต้องการนะครับ ตรงนี้ แล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการจะดูคอนเทนเนอร์ใช่ไหมว่ามันมีอะไรบ้างก็ network inspect เหมือนกันนะครับ inspect alpine net ขีด f นะครับ ตรงนี้ json container จะพบว่าอันนี้มันไม่มีนะครับ เพราะว่าเรายังไม่สร้างคอนเทนเนอร์อะไรใน Alpine Net เลย แต่ว่าเดี๋ยวเราลองสร้างทีหลังจะอาจารย์ให้ดูใน bridge ก่อนนะครับ bridge มันก็จะบอกตัวเห็นไหม Selene Matsumoto ไป อันนี้ก็เป็นเลข container ไอ ดี ของตัว Selene Matsumoto นะครับ ตรงนี้ก็จะบอกไปว่าเนี่ยมีเป็น ไอ พี เป็น หนึ่ง เจ็ด สอง จุด หนึ่ง เจ็ด จุด ศูนย์ จุด สอง อะไรอย่างนี้นี่เองครับ ก็ประมาณนี้สำหรับตัวบทนี้ คราวนี้เราสามารถที่จะลองสร้างนะครับ อาจารย์ก็โหลดมาแล้วเนาะตัว Alpine Net Docker Image Pull แต่ถึงเราไม่โหลดเดี๋ยวมันจะโหลดให้ตอนที่เราสร้างอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้อาจารย์จะสามารถใช้กำหนดชื่อเครื่องโดยโดยใช้ parameter name dash dash name ก็คือตั้งชื่อเครื่องมาอาจารย์จะตั้งชื่อเครื่องว่า Alpine หนึ่งแทนที่มันจะเป็นไอชื่อมั่วๆอย่าง Selene Matsumoto หรือว่าชื่ออะไรที่แปลกๆที่เราเคยเจอกันมาใช่ไหมตรงนี้เรา force ชื่อมันไปได้ อาจารย์จะใช้ tag dit คือให้มันรันอยู่เบื้องหลังเพราะเราต้องการให้มันรันอยู่เฉยๆว่าให้เห็นว่ามันมีชื่ออะไรนะตรงนี้ ก็คือเราจะสร้างเครือข่ายตัวแรกมาก็คือตัวคอนเทนเนอร์ที่ชื่อ Alpine หนึ่ง อยู่ในเครือข่าย Alpine Net โหลด image ชื่อ Alpine แล้วก็รันตัว shell เอาไว้นะครับ ก็คือ shell เอาไว้ก็คือเป็น docker run ขีด dit นะครับ name เป็น Alpine หนึ่งนะครับ ตรงนี้ network Alpine Net จาก image Alpine ให้รัน shell ทิ้งไว้นะครับ ตรงนี้มันก็จะรันทิ้งไว้ มันก็จะเป็น image นะครับ ก็จะเป็นตัวคอนเทนเนอร์ที่รันอยู่ตรงนี้ครับ ตัว Alpine เก้าสิบห้า เอฟ บี บี อะไรเนี่ย รันไว้ตัวตัวหนึ่งนะครับ ตรงนี้ คราวนี้เราก็จะลองลอง inspect ดูซิว่าอีกเครือข่าย Alpine Net เป็นยังไงบ้างนะครับ เราก็มีคำสั่งเดิมเนาะ ตรงนี้ตัว ipam เนี่ยก็จะคือของ Alpine Net เนี่ยเขาก็จะเป็น ตัว หนึ่งเจ็ดสองจุดหนึ่งแปด ใช่ไหมครับ พอเราสร้างตัว ตัวไอ Alpine หนึ่งเข้ามานะครับ ในเครือข่ายของ Alpine เนี่ยเรามาเช็คดูเราจะพบว่าเราก็จะเจอเครื่อง Alpine หนึ่ง เห็นไหมครับ เราจะเจอเครื่อง Alpine หนึ่ง ที่มี ไอ พี address เป็น หนึ่งเจ็ดสองจุดหนึ่งแปดจุดศูนย์จุดสอง อย่างเงี้ยครับ มันก็จะขึ้นมาได้ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าอาจารย์สร้างตัวใหม่มันก็จะมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้มันก็ก็จะเลขเป็นเลขที่แจกโดยอัตโนมัติ คราวนี้เราลองมาสร้างตัว Alpine สอง โดย Custom Net ดูบ้างนะครับ คราวนี้ Custom Net เรามี ไอ พี address เป็นช่วงช่วงหนึ่งใช่ไหมครับ ตรงนี้เราอาจารย์ก็ใช้เป็น docker run เหมือนเดิมนะ ตรงนี้ขีด dit name เป็น Alpine สอง นะครับ ตรงนี้ Network คราวนี้เราเป็น Alpine Custom Net เนาะเราอุตส่าห์สร้าง Network ต้อง สาม ตัวเนาะตรงนี้ Alpine Custom Net ไอ พี เนี่ย อันนี้อาจารย์อาจารย์จะลองไม่ระบุ ไอ พี address ดูนะครับ ตรงนี้ อ่า เดี๋ยวก่อนนะครับ อ่า อันนี้เนี่ย ถ้าคืออันนี้อาจารย์ให้ดูคำสั่งว่ามันจะ error คือไอ e custom net อ่ะมันมี ไอ พี address เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งร้อยจุดศูนย์ทับสองสี่ ใช่ไหม แต่ถ้าเราระบุเป็น หนึ่งสองศูนย์นะแน่นอนมันนอก subnet ถูกไหม มันนอก subnet แน่ๆนะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ลองดูนะ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งร้อยยี่สิบจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็ Alpine shell เห็นไหมครับ ตรงนี้ดูนะ พอกดปุ๊บเนี่ย มันก็จะขึ้นว่าไอ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งแปดจุดหนึ่งสองศูนย์จุดสิบ เนี่ย มันไม่อยู่ใน network ไอตัว Alpine Custom Net คำถามถามว่า คอนเทนเนอร์เนี่ยถูกสร้างหรือยัง คำตอบคือถูกสร้างแล้วครับ docker ps a นี่ครับ ถูกสร้างแล้วก็คือ Alpine สอง เห็นไหมครับ คอนเทนเนอร์เนี่ยถูกสร้างแล้ว created แต่ทำงานไม่ได้ เพราะมันมี ไอ พี address ที่ผิดนั่นเอง เห็นไหมครับว่าถ้าเกิดว่าเรา specify ไอ พี ที่ผิดนอกจากวง subnet ไปแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าคอนเทนเนอร์นั้นจะถูกสร้างแต่ไม่สามารถไปการทำงานได้ เราจะลองใหม่ เราลบทิ้งนะครับ docker rm alpine สอง นะครับ ตรงนี้เราลบทิ้งก่อนแล้วเราคราวนี้เราสร้างใหม่ครับ คราวนี้เราสร้างใหม่เนี่ยเราใส่ระบุที่อยู่ ไอ พี ที่มันถูกต้องซะ เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งร้อยจุดสิบ แทน คือถ้าเราไม่ระบุมันก็จะได้เป็นจุดสองใช่ไหมอาจจะลองไม่ระบุให้ดูก่อนนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเราแอบลบนะครับ ตรงนี้ อ่า ปุ๊บ ไม่ระบุไปนะครับ เราลองเช็คดูก็ได้นะตรงนี้ โดยใช้คำสั่งตัวนี่ inspect นะครับ ไอ พี อ่า inspect control JSON container นี้นะครับ เราใช้เป็น Alpine custom net แทน เราจะพบว่าจะมี Alpine สอง ที่เป็น ไอ พี จุดหนึ่งร้อยจุดสอง อยู่ไหมครับ ตรงนี้ คราวนี้อาจารย์จะขออนุญาตอ่า stop ตัว Alpine สอง ไปนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ เดี๋ยวรอโหลดก่อน อ้าว อ่ะ stop แล้ว docker rm Alpine สอง ก็คือลบทิ้งนะครับ คราวนี้เราสร้างใหม่ ตัว Alpine สอง อาจารย์สร้างใหม่อยู่ใน Custom Net คราวนี้เราระบุ ไอ พี ไปด้วย dash dash ไอ พี หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งร้อยจุดสิบ อ่ะอย่างนี้นะครับ ระบุไปเลยจุดสิบไป กดสร้างครับ เห็นไหมสร้างผ่านนะ Docker พี เอส ตัว Alpine สอง ทำงานเห็นไหมครับ คราวนี้ถ้าเราไปดูในตัว inspect นะครับของตัว Alpine Custom Net เราจะพบว่า เห็นไหมครับ ตัว Alpine สอง มี ไอ พี address เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งร้อยจุดสิบ นะก็คือก็เรากำหนด ไอ พี address ไว้ ถ้ากำหนดถูกต้องมันก็ทำงานได้แล้วก็มี ไอ พี มี ไอ พี address ตามที่เรากำหนดนะครับ แต่ถ้าเราไม่กำหนดมันก็จะเป็นวงกว้างๆอย่างที่เราระบุเป็น ไอ พี range ไปนะครับ คราวนี้เราลองมาดูตัว Alpine สาม บ้าง อาจารย์คือที่ผ่านมาตัว Alpine ตัวตัว Alpine Custom Net เนี่ย ไอ พี range กับตัว Subnet มันตรงกันเป๊ะเลยใช่ไหมครับ ก็คือให้ดูอีกทีหนึ่งนะ ไอ พี range กับ Subnet เนี่ย นี่เนาะมันตรงกันเป๊ะเลย เหมือนกันเป๊ะเลย แต่ตัว Subnet ที่เป็นตัว network ที่เป็นตัว Alpine Custom Net สอง เนี่ย อาจารย์สร้าง ไอ พี range ที่มันเป็นส่วนย่อยของตัว Subnet ทั้งหมด เราลองมาดูกันครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าอาจารย์สร้างตัว Alpine สาม ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ ก็เป็น docker run ขีด dit name Alpine สาม network คราวนี้เราเป็น Alpine custom นะครับ net สอง นะครับมีบอกแล้วนะว่าให้เรียนพิมพ์ดีดเห็นไหมครับ ตรงนี้ตัว Alpine run ตัว shell ทิ้งไว้นะครับ ตรงนี้ปุ๊บ แล้วเราลองมา inspect ตัว Alpine custom net ดูนะครับ ตรงนี้สองนะครับ ตรงนี้เราจะพบว่าเห็นไหมครับว่า ไอ พี ที่มันแจกมันสตาร์ทที่ สองศูนย์แปด เลยครับ เพราะว่ามันอยู่ ไอ พี range ช่วงนั้นไง แต่ถ้าเราจะ fix ไอ พี ช่วงไหนแล้วก็ fix ในได้ในช่วงของ subnet เลยไม่มีปัญหาไหมครับ มันจะสตาร์ทที่ สองศูนย์แปด ก่อนเลยนะครับ เพราะเราก็ระบุ ไอ พี range ไปช่วงนั้น ก็คือมันก็จะแจกได้แค่ช่วงตรงนั้นนะครับ ตรงนี้ โอเค จบแล้วสำหรับบทนี้นะครับ ก็ไม่ยากจนเกินไปนะครับ ก็มันง่ายๆนะครับ ก็คือมี network มีอยู่ ห้า อัน มี bridge มี host overlay แมค วี แลน แล้วก็ไม่มี ส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของการใช้งานเลยนะ เราจะใช้กันอยู่ที่ bridge นะครับ ตรงนี้ ให้ดีเนี่ย bridge มันเป็นมันเป็นชื่อเครือข่ายเดิม แล้วก็เป็นชื่อ driver ด้วย เครือข่ายเริ่มต้นนะครับ แต่ให้ดีเราทำอะไรเราก็ควรจะสร้างเครือข่ายของเราเองนะครับ ตรงนี้ การสร้าง bridge เราก็สามารถที่จะระบุ subnet แล้วก็ระบุ ไอ พี range ไปได้นะครับ ไอ พี range มันจะเป็นส่วนใดส่วนหนึ่งของ subnet หรือเท่ากับ subnet ก็ได้นะครับ เราระบุ gateway ที่เป็นตัว ไอ พี address ของเครื่องของ Docker host ไปนะครับตรงนี้ แล้วอาจารย์ก็มีคำสั่งที่จะใช้ inspect ได้ เวลาเราจะรันมันสร้างเครือข่ายใช่ไหมเราก็สามารถที่จะใช้ parameter นะครับ ตัว net dash dash network ไปนะครับ ตรงนี้ได้ ถ้าเราอยากต้องการจะระบุ ไอ พี address เราก็ dash dash ไอ พี address นะครับ ประมาณนี้โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็มีฝึกหัดห้าข้อก็ฝากไปทำด้วยนะครับ ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวอันนี้ทั้งหมด ห้า อันอาจารย์ทำให้ ห้า ข้ออาจารย์ทำให้แล้วรายงานในในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็โอเค ลองดูแล้วทำตามดูถ้าติดปัญหาอะไรก็ไลน์มาถามได้นะครับ หรือแชทมาได้หรือก็ หรือว่าไม่งั้นก็เดี๋ยวเจอกันในแลบนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ